ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับตบมือ อ่าวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนเล่นโหมด speedrun นะครับผมรอบนี้ก็จะเป็นอาทิตย์ที่สี่แล้วนะครับทุกคนนะเขามีการเปลี่ยนด่านด้วยนะครับเผื่อทุกคนไม่รู้นะแล้วก็เปลี่ยนเซตตัวละครทุกอาทิตย์เลยนะอ่ะก่อนที่เราจะไปรับชมนะฮะขอความร่วมมือคนดูทุกคนนะฮะช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่หน้า map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตัวละครที่เขาจะให้ลงนะครับก็ได้แก่ซานต้าครับ โกลเด้นครับอ่าเลิฟครับหรือว่า Godly ด่านวาเลนไทน์นะครับผมแล้วก็เบสครับผมลำโพงตัวนี้นะครับแล้วก็ดีเจตัว buff นะครับทั้ง buff ระยะแล้วก็ buff damage นะครับทุกคนป่ะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันเลยครับแต่ต้องบอกคนดูก่อนเลยนะครับว่าช่วงเนี้ยคือเกมมัน bug ครับทุกคนต่อให้เรากดไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็เด้งไปหน้าล็อบบี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวผมจะสอนเล่นละกันนะครับ
Two hours later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ในด่านแล้วนะครับทุกคน มาถึงตรงนี้นะครับทุกคนไม่ต้องกดคีย์เขียวนะครับไม่ต้องรีบกดนะครับเราก็มาดูก่อนว่าอ่า toilet ออกตรงไหนออกตรงนี้นะครับเราก็มาวางซานต้าไว้เลยกดสีเขียวเลยครับ นี่กดตัวนี้ไว้เลย โอเคสองตัวครับทุกคนแล้วเราก็มาลงตรงนี้ โอเคอันนี้มัน speed นะครับทุกคนอย่าลืมนะมันไวมากเลยนะครับ up ครับ แล้วก็ up ซานต้าครับทุกคน เห็นไหมมันจะไวขึ้นเห็นไหมพอเราฟาร์มได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับเราก็ลงตัวสีชมพูนะครับหรือ Godly Love นะฮะ อ่าเพราะว่ามันสามารถ slow ได้ด้วยนะครับ slow slow ระหว่างนี้เราก็ up ซานต้าให้ max ครับทุกคน พอเรา up ซานต้า max แล้วใช่ไหมครับเราก็ค่อยลงเจ้าโกลเด้นนะครับลงโกลเด้นเสร็จปุ๊บเราวางดีเจเลยครับวางดีเจ up max ไปเลยนะทุกคน up max เสร็จแล้วก็ up นี่เลยครับ up โกลเด้นให้ max ครับเห็นไหมครับว่าการโจมตีของเขาเร็วขึ้นนะทุกคนแล้วก็ damage แรงขึ้นนะครับหรือว่าทุกคนจะกดตัว C ก็ได้แต่ผมจะเก็บไว้กดอ่าตอนสามสิบห้าเนาะ กดไปเลยครับไวมากเห็นไหม วางโกลเด้นปุ๊บกดตัว C เลยนะทุกคนนะ อ่ะหรือจะใช้เทคนิคนี้ก็ได้ครับแต่ส่วนมากผมจะกดสามสิบห้าเพราะมันไวดีนะครับความรู้สึกส่วนตัวหรือเปล่าไม่รู้นะ เออเนี่ยเห็นไหมครับทุกคนแต่ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าด่านเนี่ยมีบอสสองตัวนะทุกคนนะเนี่ยบอสตัวแรกนะครับ แล้วก็บอสตัวที่สองก็เห็นไหมอ่ามาละเดินกลับไปละโดนล้างสมอง แค่นี้ครับทุกคนเราก็ชนะละเพราะว่าตัวละครอาทิตย์เนี่ยเขาให้มาดีมากๆเลยสำหรับการลง speedrun นะครับเราก็จะได้กล่องหนึ่งกล่องนะครับทุกคนแล้วผมพาทุกคนออกไปดูแล้วกันนะครับแล้วก็สามารถเอากล่องตัวเนี้ยอ่าเปิดนะครับได้ Godly ด้วยนะเออแล้ว Godly ก็โจมตีไวนะครับทุกคนนะจะเอาไป post office ก็ได้นะครับหรือเอาไปขายในตลาดก็ได้นะครับนี่นะครับคุณดูเราก็ได้กล่องมาแล้วเห็นไหมเปิดเลยดีกว่าไม่รอช้า เป็นไง <laughs> ได้ regen มานะครับทุกคนก็ประมาณนี้นะครับอ่ะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์หน่อยละกันนะครับ ถ้าใช่ก็ฝากกดแชร์นะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ว่าจะสอนเล่นอะไรหรือว่ารีวิวตัวอะไรนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ ได้เวลาขามุยบายครับ